สวัสดีครับ V-Shop นะครับผมวันนี้เราก็จะมารีวิวนะครับ ชุดแต่ง Mu-X นะครับผมเป็น Mu-X โฉมแรกนะครับ ตัวนี้นะฮะ ก่อนเปลี่ยนเป็นโฉมโฉมสองนะครับผมนะฮะตัวนี้ ลูกค้าท่านใดนะครับ ที่มี Mu-X โฉมโฉมแรกแล้วกันนะครับผมประมาณปี สองพันสิบห้า ขึ้นไปนะครับผม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด นะฮะ เรามาดูชุดแต่งตัวนี้ดูนะครับ มาเปลี่ยน feel look สปอร์ตนะฮะให้กับรถท่านนะครับผมอ่ะมาดูกันนะเป็นชุดแต่ง Freeform นะครับตัวนี้ เอฟ เอ็ม นะครับผม คราวนี้จัดชุด แปด ชิ้นนะครับผมมีอะไรบ้างนะครับก็มีสเกิร์ตหน้านะครับนะฮะ สเกิร์ตหน้าตัวนี้ตัวนี้พิเศษนะครับผมมีไฟ ไฟหรี่นะครับเป็น Mu-X นะสัญลักษณ์ Mu-X นะครับตัวนี้ เป็นรุ่นขายดีนะครับตัวนี้นะฮะเป็น เอฟ เอ็ม นะครับผม นะฮะ ก็มีเพิ่มข้อบันไดนะครับผมกาบประตูนะฮะตัวนี้นะครับ นะสวยงามนะดูลงตัว นะฮะ นี่จะเป็นท้ายข้อคู่นะครับ นะเปลี่ยนลุคแบบ บ้านๆนะครับเป็นบ้านเป็นรถสปอร์ตขึ้นมาทันทีนะครับตัวนี้นะฮะ กับค่าตัวตอนนี้ก็ ราคาไม่แรงนะครับอยู่ที่ออปชั่นนะครับหน้าหลังหน้าหลังข้อบันไดหน้าหลังกาบประตูค่าเรียงสปอยเลอร์ท้ายนะครับมีถึงชุดสิบชิ้นนะครับตัวนี้นะครับ สนใจก็ทักมาได้นะครับที่ V-Shop นะครับผมตามเบอร์นี้เลย โอเคครับผม ขอบคุณมากครับ